ตื่นมาคุย
กับข่าวที่น่าตกใจนะคะ ที่มีเด็กอนุบาลสองคนเนี่ยไปนั่งอยู่บนหลังจระเข้ซึ่งบังเอิญมากๆเลยที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแท้ก็มีโอกาสที่ได้ไปฟาร์มนี้
ไปกับลียาเหรอ
แล้วเจ้าของฟาร์มใช่ไปที่เชียงใหม่แล้วเจ้าของฟาร์มเขาก็ชวนว่าให้ลียาเนี่ยไปนั่งบนจระเข้ไหมแต่ตัวเรากับพี่เป๊กนี่ไม่กล้าไงคะวันนี้เราก็เลยอยากที่จะรู้ว่านิสัยใจคอของจระเข้เนี่ยสามารถที่จะให้เด็กไปนั่งบนหลังจระเข้ได้หรือเปล่า
เออ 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 อืม
ขอต้อนรับคุณยศพงษ์เต็มสิริพงษ์ค่ะ
คุณ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ยศอรุณสวัสดิ์ครับ
ครับคุณยศสวัสดีฮะ
ะ
คุณยศเคยแวะรายการมาหารายการเราแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นมาทำมาเอาตะเข้ตัวใหญ่มาเลยแต่
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เอาตัวน้อยมาใช่ไหมครับที่มดดำอุ้มอยู่เนี่ยตัวไซส์ประมาณไหนครับอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณหนึ่งเมตร อายุหนึ่งปีครับ
หนึ่งปีและและที่คุณยศถืออยู่แล้วครับ
พอๆกันนะ อันนี้แปดสิบเซน
แปดสิบเซน
อืม อืม
นะ
กำลังน่าอุ้มเลย
มดดำชอบจระเข้มากนะครับ
ชอบมากอยากจะเลี้ยง
ไหนลองฟัดให้ดูสิ เอ
นี่
โอ้ย
อ
ตีหางไม่เจ็บเหรอหาง
ก็ถ้ามันโตโตก็เจ็บนั่นแหละ
โอ้
ถามว่าระหว่างกัดกับระหว่างฟาดหางเนี่ยอะไรจะทำให้เราเป็นแผลมากกว่ากัน
น่าจะกัดนะครับ
ไอ้
<laughs>
รู้ต้องรู้ว่าไม่ชอบจระเข้จะมาแกล้งอีกเออเราเรามาดูภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม
ครับผม
เราเห็นภาพว่อนเน็ตเลยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ภาพที่เป็นข่าวคือภาพเด็กเนี่ยนั่งอยู่บนหลังจระเข้ถามคุณ
ใช่ครับ
เออ
ยศเลยดีกว่าคุณเห็นภาพนี้คุณรู้สึกยังไง
อืม ก็ตกใจนะครับ
คุณ
เพราะ
ค่ะ
ตกใจ
ครับเพราะว่าปกติการเลี้ยงจระเข้ในฟาร์มเราไม่ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อืม
ครับ
อืม
ทีนี้ว่าก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่สวนสัตว์เนี่ยนำจระเข้มาไว้ในสวนสัตว์ เพราะว่าทำให้คนรักแล้วก็เอ็นดูจระเข้
ครับ
แต่ที่ว่าน่าตกใจแล้วยังเอ่อออกอะไรทำอย่างนี้ได้เนี่ย เพราะว่าเขาฝึกมาดีครับ
ครับ
ค่ะ
จระเข้ในสวนสัตว์เนี่ยจะต้องฝึกฝนทุกวัน
ครับ
เขาก็จะเคยชิน
แต่แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าฝึกจริงๆอะ
ค่ะ
อืม
สมมุติเราเราเอาหลานมดดำเนี่ยเอาหลานไปนั่งหน่อยแล้วป้าป้าให้ไปนั่ง
ใช่ครับผม เออ
ปรากฏว่าอ้าว ปรากฏโดนกินเลยคือเราจะเทสได้ยังไง
อุ้ย
ไม่
ว่าตัวนั้นมันฝึกมาดีเราจะรู้ยังไงอ่ะ
เขาบอกว่ามัน เออ
คือจระเข้ถ้าเกิดฝึกมาดีเนี่ยเขาจะยอมรับให้คนเนี่ยเข้าใกล้มากขึ้น
เข้าใกล้อ๋อ
ค่ะ
อืม
เขาจะเคยชินว่าเราไม่ใช่ศัตรูเราไม่อันตรายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่จระเข้ในฟาร์มหรือว่าจระเข้ตามธรรมชาติไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
อืม
อืม
ผมกังวลแค่ว่าคนไปเจอจระเข้ในธรรมชาติหรือในฟาร์มแล้วทำแบบนี้ไง เข้าใจผิดคิดว่ามัน
ก็ใช่ไง
อืม
ไม่อันตราย แต่จริงๆแล้วในสวนสัตว์เขาฝึกฝนมาแล้ว
อ่า
แล้วแล้วเขา
ก็น้ำท่วมที่คนวิ่งหนีจระเข้ไงจำไม่ได้เหรอ
ถึงถึง แม้เข้าเข้า
จำไม่
<laughs>
ไปในฟาร์มแบบเนี้ยมัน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 ไม่อันตรายใช่ไหมคะ
ได้เหรอ
ในฟาร์มเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปในบ่อจระเข้ได้เลย เขาไม่ไม่ได้วิ่งเข้ามากัดเราหรอก
อืม
นะครับ แต่อย่าเข้าไปใกล้เขาก็พอ
เอาอย่างนี้ตรงจุดบริเวณตรงไหนเขาบอกจระเข้เนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งที่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเพราะยุ่งปุ๊บสัญชาตญาณของสัตว์มันจะกัดเลยคือตรงไหนฮะ
โอ้
เขาบอกว่าบริเวณตรงปาก
อ่ารอบๆหัวก็คือเซนซิทีฟมากใช่ไหมครับเป็นจุดอ่อนไหว
ตรงเนี้ยฮะเขาบอกบริเวณเนี้ยอย่าไปโดนเขาเลยแสดงว่าเวลาที่เราถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยเราสามารถนั่งอยู่บริเวณตรงตัวเขาได้อยู่
ถ้าถ้าเกิดเคยเห็นนะครับจระเข้ตัวใหญ่ๆที่อยู่ในสวนสัตว์สามารถมานั่งถ่ายรูปได้อันนั้นคือ
ฮะ
ค่ะ
มีอายุมาก
อ่า
เขาก็จะไม่ค่อยขยับละ
อ่า
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดตัวเล็กอยู่ยังถือว่าขยับไวอยู่ถ้าเกิด
อืม
ครับ
ตกใจนะฮะ
อือหือ
ฮะ
ส่วนที่ว่าจุดอ่อนไหวก็คือบริเวณขาขาหนีบเนี่ยพวกเนี้ย
ครับ ขาหนีบ
อ๋ออย่าไปโดนเขา
ถ้าโดนจิ้มเข้าไปแล้วก็หันทันทีเลย
โอ้โฮ
อ๋อ
อืม
ต้องระวัง
คือบริเวณขอโทษนะบริเวณขาหนีบคือคือเออคุณกำลังจะบอกแถวๆเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
จักแร้จักแร้เขาอะครับ
ทำทำไมอะคะมัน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 จะเจ็บ
อ๋อตรงเนี้ยคือเห็นไหม
อ๋อ จั๊กเดียม
หรือว่ามันจะ
มันเป็น
อะ
อะไรอะคะ
สัญชาตญาณฮะ
เนี่ยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
นี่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 
เพราะฉะนั้นเวลาจะ เพราะโอเคตรงแสดงว่าตรงเนี่ยเห็นไหมไม่ได้
โอ้ เออให้มันหัน
โอ้
เลยจริง
หน้าไปทางก็ได้
โอ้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 
โอ้โฮ
ๆไม่ได้เลยจริงดูสิอ่ะ
เออ
เออ
นี่อ่ะดูสิอ่ะ
โอ้
โอ้ย
ไม่เพราะเพราะอะไร
วู้ดดี้ลองอุ้มสิแป๊บนึงเร็ว
ไม
อะคะ มันมันจะมันจะรู้สึกยังไงอะคะมันถึง
่
คือจระเข้เนี่ยจะมีสมองแค่นิดเดียวนะครับ
ทนไม่ได้
ครับ
เท่าเท่ากับนิ้วโป้งเราเขาก็ใช้สัญชาตญาณเป็นหลัก
ครับ
อืม
ความจำเนี่ยจากการฝึกฝนเนี่ย เป็นระยะสั้นเท่านั้นแ
ค่ะ
ครับ
ต่ถ้าเกิดว่ามีภัยอันตรายเขาก็จะใช้สัญชาตญาณ
ครับ
อ่า
ซึ่งก็อันตรายอยู่นะครับ
อืม
ครับ
ก็ต้องระวัง
แล้วแล้วสมมติว่าถ้าเกิดบังเอิญมีคนตกไปในบ่อจระเข้
เออ
แล้วไปโดนตัวมันแล้วเกิด
อืม
มันจะงับอะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไง
ก็มันก็คงจะ คือถ้าเกิดว่าในธรรมชาติเนี่ยเราเราไปอยู่ใกล้เขาเขาจะขู่ก่อนเหมือนกับงูนะครับเราก็จะไม่พยายามเข้าไปใกล้แล้วแต่ถ้าเกิดในในฟาร์มเนี่ยตกลงไปเนี่ยมันก็จะงับก่อนแหละ
อืม ครับ
โอ้โฮ
แต่ถามว่ากินไหมมันไม่กินนะครับจระเข้สายพันธุ์นี้ไม่กินคน
แล้ว
แต่งับแน่
งับแน่ๆครับ
กัดสิ
คือคือเท่าที่ฟังวันนั้นที่ไปฟาร์มจระเข้เนี่ยเขาบอกว่าสัญชาตญาณของมันถ้างับแล้วมันจะบิดตัวแต่ว่า
ๆโอ้
เอ่อ
จระเข้ในฟาร์มจะไม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ทำหมดแหละครับ
จริงเหรอคะ
เพราะว่ามันมันก็คือมันมันก็พยายามที่จะทำทำให้เหยื่อเนี่ยนิ่ง
เหรอ? ครับ
แล้วอย่างนี้อย่างนี้จะมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงคะสมมติถ้าตกลงไป
ก็อันดับแรกเลยคือสวนสัตว์จะต้องมีพื้นที่ที่ปลอดภัยพอเพียงพอนะครับ
ครับ
อือฮึ
ไม่เข้าไปใกล้จระเข้มากขนาดนั้น
อืม
ส่วนที่สองก็คือก็ต้องดูแลลูกหลานนะครับว่าถ้าเกิดตกลงไปในบ่อจระเข้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องพยายามหนีออกมาให้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วมีวิธีการไหมคะสมมติโดนงับแล้วจะทำยังไงให้มันปล่อย
เอ่อจริงๆแล้วตรงจมูกเขาเป็นจุดอ่อนไหวที่สุด
อ
ครับ
ก้อนขี้หืมาครับ
ม
อ๋อตรงนี้นะฮะ
ก็ต้องทำให้เขาเจ็บ
เออมันเป็นรูเล็กๆอยู่สองรู
อ๋อ
ทำให้เขาเจ็บ
ใช่ก็คือไม่ลูกตาก็จมูกครับ
อ่า
ต้องทำยังไงอะคะ
ทำไงก็ได้ให้เขาเจ็บอะครับ
บีบ เหรอ
กัดหรือทุบหรือตีก็คือทำให้เขาเจ็บเขาจะปล่อย
โอ้ป่านนะผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีสติพอที่จะทำให้
อืมใช่
เนาะ
เขาเจ็บหรือเปล่าด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
อ๋อแสดงว่าถ้าสมมติมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆจุดที่เซนซิทีฟของเออจระเข้คือตรงนี้
ตอนนี้
จมูก
ตรงจมูกเขาถูกต้องไหมฮะตรงจมูกเขานี้
อืม
คือในฟาร์มจระเข้เนี่ยเวลาเราเก็บไข่จระเข้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะต้องไปสองคนคนหนึ่งคอยเก็บนะครับอีกคนหนึ่งก็คือ ถือไม้คอยแตะจมูกเขาเบาๆไม่ใช่ฟาดลงไปเลยนะเขาก็จะเจ็บแล้วเขาก็จะเดินหนีลงไปให้เราเก็บ
ครับ ครับ อืม ครับ
อืม
ไข่ได้
ผมอยากรู้ครูฝึกอะเวลาเขาลงไปอะครับพี่
อืม
ครับ
เขา เขามีคาถาอาคม หรืออะไรไหมครับ ที่เขาแบบว่าโอ้โฮ
<laughs>
เขาไม่กลัวเลย เอามือไปแหย่ในปาก หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นการทำสมาธิครับก็คิดว่าจำเป็นที่จะต้องทำก็ทำให้จระเข้คุ้นชินกับไม้ของ ของครูฝึกแล้วก็คุ้นชินกับครูฝึกด้วย
เออเห็นเขาใช้ไม้อะเนาะ
ครับเทคนิคของประเทศไทยเราดีที่สุดนะฮะมีคนพยายามลอกเลียนแบบเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
การการโชว์จระเข้ใช่ต่างประเทศเนี่ยเหงื่อหยดลงไปในปากมันหยดเดียวก็ไม่ได้เลยงับ
ครับ เหรอ?
อืม
ทันที
อ
โอ้โห
มันจะไวมาก
ืม
จระเข้ไทยนี่มันอาจจะยังไม่ดุเท่ากับจระเข้สายพันธุ์อื่นๆหรือเปล่า
ใช่ครับ เพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่ด้วย
อืม
ไม่เคยมีประวัติกินคนนะครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดจระเข้น้ำเค็มของออสเตรเลียอย่างนี้มีแน่นอนครับ
สมมุติว่านะฮะเราเดินไปหลังบ้านหลังบ้านเราอยู่ต่างจังหวัด
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยก็ละ เห็นตัวหนึ่ง
ครับ
ตั้งอยู่เลยนั่งอยู่เลยว่ายขึ้นมาอยู่ตรงหลังบ้านเราต้องทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
กลัวจะโยมไง
ตัดหางจระเข้เอามาทำไอ้ว่านหางได้ไหมฮะ
อันดับแรกอย่าเอาหินไปขว้างเขา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อ่า
อันดับแรกเลยคือจระเข้เนี่ยจะไม่ชอบการรังแกเป็นสัตว์ที่รักสันโดษนะครับอย่า
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็อย่าเข้าไปใกล้
ครับ
อืม
อย่าไปรังแกเขาก่อน
อย่าไปตีอย่าไปเลยทั้งสิ้น
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กหรือเป็นสุนัขอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ต้องการให้ห่างจากจระเข้ก่อนแล้วก็เรียก
ครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ครับ
อืม
อย่า
อืม
โอ้โห
พยายามช่วยตัวเองขนาดนั้นเพราะอันอัน
อันตรายอันตราย
อันตรายครับเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
นะฮะ
อืม
นะครับมันเลี้ยงให้เชื่องนะเอาพูดตรงๆที่มดดำถืออยู่เนี่ยเราเลี้ยงให้เชื่องถึงขั้นที่เป็นเป็นเหมือนสุนัขประจำบ้านเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้
ได้เหรอคะ
มีนะครับ
นครสวรรค์เลี้ยงกัน
ใช่เอาไปนอนด้วยกันทุกทุกวันเลย
อืม
แล้วมันไม่งับเหรอ
ใช่ ที่นครสวรรค์น่ะนะ
เออ
ฉันเคยสัมภาษณ์อะนะ
แล้ว
เช้ามาจระเข้เดินไปวัดนู่นเธอ
อ่ะ แต่เราไม่รู้ว่าอารมณ์จระเข้จะเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดตื่นมาวันหนึ่งจู่ๆก็คืออยากจะกินเจ้านายขึ้นมาทำไงอ่ะ
เหรอ
มันก็
<laughs> คงไม่อะครับสัตว์เขาถูกเลี้ยงอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ว่าอันนี้คืออาหารนะชิ้นแค่นี้นะเป็นไก่นะเป็นหมูนะ
อ่า
อืม
เขาก็จะไม่เคย มองว่าเราเป็นอาหาร
อ่า
อือ
อันนี้มั่นใจได้เลยครับมีเฉพาะในหนังครับ
ครับวิธีอุ้มนี่ยากไหมครับ
อืม
ไม่ยากเลยครับคืออย่า
จระเข้
ต้อง
ไปบีบจนเขาหายใจไม่ออกอ่ะให้
ครับ
อืม
เออไม่ไม่ไม่เอา
พี่อาได้พี่อาได้ไม่อันตรายพี่
นี่
จับได้แต่
ก็คือ
นี่คุณจะ
ไม่กล้า
อ่ะให้
จับสอง
อุ้ม
ให้พี่วู้ดดี้ให้พี่วู้ดดี้
ตัวเลยเหรอ
อ่ะเอาลองอุ้มดูลอง
อ่าคืออุ้มอุ้มเบาๆมือ
อยู่ดิอย่าเลยพี่อันตรายพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออืม
ให้แจ็คดีกว่าแจ็คก็อุ้มหน่อยดี
โอ้ โห ไม่เป็นไรพี่อา
แจ็ค
แจ็ค
โอ้ย
อ่ะแจ็ค
แค่กลัวมัน
อุ้มหน่อยฮะ
อี
ดิ้นน่ะ
อ่ะแจ็คเอาหน่อยนิดนึง
ได้ ได้ครับพี่
อ่ะเดี๋ยวจับจับไม่ใช่ไม่ใช่ถืออย่างนี้สิมืออีกด้านหนึ่ง
แหมพอเป็นบอสสิอุ้มนี่ได้ค่ะพี่เลยนะ
แจ็คแจ็ค ดะ
เคยจับแต่ลาคอสไหม
ช้อนทั้งจับและช้อนเอามือขวามาช้อนทั้งใต้สิแจ็ค
อืมครับได้พี่
อ่านะจะได้จัดรายการกันต่อไปเนาะ
โอ้ย
เออนั่นแหละโอเค
อี
อย่าดิ้นนะลูก
เรียบร้อยนะ
อย่าดิ้นนะเดี๋ยว
น่า
แจ็คแจ็คอย่า
มึงโชคดีมากนะกูจับ
เจ็บ
ฉกเขาดิ
มึงเนี่ย
นั่งดีๆสินั่งดีๆ
ใช่มันเป็นอะไรที่น่ารักครับผม
เออ
แจ็คอุ้มมันดูไม่สบายเลยอ่ะ
อุ้มมันดี
อุ้มดีๆอย่าจิกอย่างนั้นอุ้มช้อนมาข้างใต้ช้อนดีๆแจ็คเดี๋ยวมัน
เออเดี๋ยวมันเจ็บ
อ
เจ็บ
เหมือนอุ้มลูกหมาครับ
๋อ พิจิตรลูกพ่อ
อุ้มดีๆอุ้มดีๆเออ
ใช่มันก็มันก็เหมือนปกติแหละ
ครับ
เออ
ๆเดี๋ยว
อย่าปล่อยไปนะเดี๋ยวมันเจ็บ
จระเข้เขากินกันไหมอ่ะคนคนกินจระเข้เขาบอกว่าเนื้อมันเหมือนไก่จริงเหรอเคยกินไหม
ครับก็กินเป็นประจำอะครับ
อ๋อเหรอ
กินบำรุงครับคือคนจีนมีความเชื่อว่าทานเนื้อจระเข้ที่บำรุง
ตื่นมาคุย